ง่วงแล้วอ่ะง่วงแล้วตาลอยแล้วลูก
ง่วงยังคะ ไม่อันนี้ไม่
สวัสดีค่ะพี่ๆก่อน
อ่ะสวัสดีป๊าป๊าถือน้ำให้ก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ไม่ได้หรอคะ
ไม่ได้เหรอ อ๋อ มางานกับป๊าป๊าสนุกไหมคะ สนุกไหม
โอเค
เด็กชอบเล่นไมค์ทุกคนเลยนะ
ทำไมเนาะ
จริง
ไม่
ทำไมเนาะ
โอเค ครับ
อ่ะตรงนั้นไป
โอ้
ว้าย
โห
ทำดีมั้งลูก
ทำดีเหรอ
อ่ะยืนห่างๆยืนห่างๆไปไว้
ได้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 โอเค
ทำไมลุงออฟเป็นอย่างนั้นล่ะลูก
ลูก ลูกไอ้
ลูกสาวใครทำไมถูกใจจริงๆ
อ่ะไปห้าสี่สามสองแล้วไป
ส่งสายตาให้กัน
เออ
เออ
หนาวไหมคะ
โอเค กับ แอล จี
อ๋อ ก็สนุกสนานนะคะ แล้วก็เอ่อเป็นเกียรติมากๆค่ะ เพราะว่าตอนนี้เขาก็มีเหมือนแบบเทคโนโลยีต่างๆที่มาอยู่ในเครื่องใช้ไฟฟ้า แล้วมันทำให้เราแบบประหยัดเวลาต่างๆในชีวิตได้เยอะนะ แล้วก็เอ่อสามารถจัดสรรเวลาในการดูแลลูกนะคะ
ค่ะ
ลดความกังวลต่างๆได้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็คือการที่เราก็ไม่มีใครที่จะแบบว่าบอกว่าการที่มี เอ ไอ แล้วชีวิตมันจะยากขึ้นถูกไหม เอ ไอ ทำให้ชีวิตง่ายขึ้นนะคะ ใน แอล จี เนี่ยเขาก็มีหลากหลายเลยทุกรุ่นเลยที่มีตอนนี้ที่กำลังเข้ามานะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
สำหรับตัวพี่จุ๋ยเองสนใจมีแอบมองอะไรไว้เป็นพิเศษไหมคะ
จริงๆที่บ้านใช้ตู้เย็นที่มันเคาะต๊อกต๊อกต๊อกแล้ว
ป้าเหรอลูก
ค่ะ
ก็แบบว่าเห็นว่ามีขวดน้ำมีนมมีอะไรข้างในได้เลยโดยที่เราไม่ต้องเอ่อเปิดตู้เย็นก็คือช่วยในเรื่องของการประหยัดไฟด้วยแล้วก็มีเรื่องของเอ่อเครื่องซักผ้านะคะที่มันเป็นเครื่องซักผ้าแบบว่า
ค่ะ
แอล จี Tower ก็คือจะมีทั้งซักแล้วก็อบเลยในตัวประหยัดพื้นที่ด้วยนะคะแล้วก็มีเทคโนโลยี
ค่ะ
เอ ไอ ในช่วยในการแบบขจัดคราบสกปรกแบบปุ่มเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าในเรื่องของแม่บ้านเนี่ยนอกจากจะช่วยในเรื่องของ
อืม
<laughs> นอกจากจะช่วยในเรื่องของการทำงานบ้านแล้วเนี่ยยังช่วยลดความกังวลในหลายๆอย่างพอมี เอ ไอ เข้ามาช่วยอะค่ะ
ค่ะก็ประหยัดเวลาประหยัดอะไรแหละหลายๆสิ่งเนาะ
ใช่ แล้วเราก็สามารถเรียกคืนเวลาต่างๆ มาอยู่กับลูก
เอ๊ะ
เออ
ป๊าป๊าอยู่นี่ ป๊าป๊าอยู่นี่ไง ไหนใครสวยยกมือขึ้น
อ่ะตบมือตบมือตบมือให้คนเก่งเลยค่ะอ๋อโอเคโอเค
รักมาก Life Good ของ แอล จี นี่
อ่ะ
ถือตั้งแต่ในงานไม่ยอมวางเลย ไหนคนไหนจุ๋ยคนไหนจุ๋ยชี้ คนไหนพุฒคนไหนพุฒ
คุณ อันนั้นลุงออฟอันนั้นลุงออฟ
อะไรลูกออฟลูก
อันนี้ลูกออฟเองลูก
โอเค
ค่ะ
เรียกว่าสะดวกสบายตอบโจทย์อ่าในครอบครัวเราเลยก็ว่าได้เลยใช่ไหมคะพี่จุ๋ย
ใช่ค่ะหลายๆอย่างอะถ้าสมมติว่ามันเอ่อทันสมัยสะดวกสบายแล้วก็เหมาะกับยุคสมัยนี้ช่วยให้เราแบบว่าดูแลลูกได้ง่ายขึ้นนะคะเอ่อเตรียมตัวอะไรอย่างเงี้ยได้ง่ายขึ้นทำให้ชีวิตประจำวันของเรามันมันลดลดระยะเวลาที่มันไม่จำเป็นและเอาเวลาไปดูแลลูกต้องพาลูกไปโรงเรียนดูคนเล็กคือแม่ต้องปัจจุบันเนี่ยแม่แยกร่างถ้ามันเรียกคืนเวลาได้ในหลายๆเรื่องอ่ะมันรวมๆแล้วเวลานั้นมันก็จะได้มากขึ้นแล้วก็ทำให้เราจัดสรรชีวิตของความเป็นแม่ได้ดีขึ้นความเป็นพ่อได้ดีขึ้น
อืม อืม อ่ะอ่ะคุณพ่อคุณพ่อฝากหน่อยคุณพ่อฝากผลิตภัณฑ์หน่อยลูก
ฝากหน่อยค่ะ
โอเค
กับคุณลูก
ก็คือจริงๆแล้วอะที่บ้านเราใช้ แอล จี กันอยู่แล้วแล้วการที่มีเทคโนโลยี เอ ไอ เข้ามาช่วยเนี่ยมันทำให้ชีวิตเรามันง่ายแล้วมันก็ประหยัดเวลาแล้วมันก็สะดวกได้มากยิ่งขึ้นยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเครื่องซักผ้าอะไรเงี้ยเมื่อก่อนนี่คืออย่างที่บอกว่าเราจะต้องมานั่งแยกเสื้อผ้าเด็กเสื้อผ้าอันนี้เลอะเยอะเลอะน้อยแต่ว่าอันนี้เขาพอมีเทคโนโลยี เอ ไอ เข้ามาปุ๊บเนี่ยคือโยนใส่เข้าไปแล้วก็ให้ เอ ไอ จัดการทีเดียวจบแล้วเราเอาเวลาไปทำอย่างอื่นได้เลยครับ
เออ เอออ่ะโอเคอ่ะจะเดินไหมลูก
เดินไหม
อ่ะไปเดินไหมลูกอ่ะ
ไปไหม อยากกลับบ้านยังฮะมาทำงานกับป๊าป๊าสนุก
เอาลูก
บายบายพี่พี่บายบายพี่พี่กลับแล้วค่
ไหมครับวันนี้
เอาโอเค
ะหนูไปนอนแล้วนะ
โอเค
ทำไมมองแต่ลุงออฟอ่ะ
ถึงแล้วถึงแล้วไลน์มาหาลุงออฟด้วยลูก
อื ม
เอา
<laughs>
ไปลูก
อ่ะน้องเดินไปหากวางไหมอากวางอยู่ไหน
เอาไปไปไปเดิน
โอเค
เดินไปหา ไปไหน อ่า
โอเค
โอเค
มากเออ
อ่ะ อัปเดตเลย
อ่ะ พี่เจ
พี่เจ ป่วย
อ่า
โอ้ใช่
อืมยังไง
ท้องเสียค่ะ
อืม
น่าจะเป็นเอ่อไวรัสลงกระเพาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ต้องเข้าโรงพยาบาลนิดนึง
อ่ะขยับขึ้นหน้านิดนึง ครับ
เด็กวัยสามขวบอะค่ะก็คุณหมอก็ได้บอกจุดแล้วแหละว่าช่วงสามขวบจนถึงเอ่อประมาณห้าขวบนะคะจะเข้าโรงพยาบาลบ่อยหน่อยหรือว่าอาจจะติดหวัดติดเชื้อโรคอะไรอย่างเงี้ยจากที่โรงเรียนคือเป็นวัยเรียนด้วยก็อาจจะ บ่อยนิดนึงอะไรแบบเนี้ยค่ะ
เขา
ก็คือ
เขาบอกไหมว่าเกิดจากอะไรหรือว่าอยู่เขาแบบติดอืมเขากินหรือบ้าน
คือคือจริงๆแล้วว่าเอ่อน่าจะเป็นหวัดก่อนนะคะแล้วเอ่อเชื้อโรคมันก็ไปลงที่กระเพาะด้วย
อืม
ค่ะ
เพราะอาจจะเป็นอาจเอ่อคุณหมอสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นเรื่องของไวรัสที่มันปนอยู่ในน้ำมูกอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางทีเด็กเขาแบบยังสั่งได้ไม่หมดอะไรเงี้ยแต่ว่าเวลาเอ่อจุ๋ยก็ล้างจมูกอะไรเงี้ยนะคะแต่มันก็คงจะมีลงไปบ้างแล้วอาจจะเป็นจังหวะพอดีคือเรื่องการเจ็บป่วยเนี่ยมันบอกไม่ได้เลยอะมันเป็นเรื่องของดวงเลยจริงๆว่าจะเป็นช่วงไหนเป็นหรือเปล่าบางทีเพื่อนในห้องเป็นแต่เราไม่เป็น
ค่ะ
อ่าบางครั้งเราก็ไปรับเชื้อจากตรงไหนก็ไม่รู้ขนาดเราแบบสะอาดเต็มที่แล้วหรือดูแลเขายังแบบดีที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้ว
แต่อาการตอนนี้เป็นน่าเป็นห่วงไหมหรือว่าพอมาหรือว่าสบายแล้วตอนนี้
ก็อยู่อยู่อยู่ที่มือคุณหมอแล้วก็จุ๋ยคิดว่าจุ๋ยก็สบายใจได้แล้วมีพี่พยาบาลคอยช่วยดูแลอะไรอย่าง
อือฮึ
ครับ
เงี้ยค่ะก็อย่างน้อยๆใกล้คุณหมอแม้จะไข้ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็เราก็ยังสบายใจได้กว่า
ตกตกใจไหมคุณพ่อตกใจไหม
คือ มานะตอนเนี้ยไม่ไม่ตกใจแล้วคือพอเด็กพอเข้าเรียนปุ๊บอะเราก็จะรู้อยู่แล้วแหละว่าเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งก็ป่วยเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งอะไรเงี้ยคือตอนนี้เราเราแค่โอเคพอเขาป่วยปุ๊บเรามีวิธีการแบบจัดการยังไงพาเขาไปหาคุณหมอเลยไหมหรือดูอาการหรืออะไรเงี้ยครับก็จะไม่ไม่ค่อยตกใจแล้วคือเหมือนเราเรามีประสบการณ์แล้วเราก็เตรียมการกันได้แบบได้ดีมากขึ้น
อืม
ซึ่งตัวน้องเองงอแงไหมคะแบบ
ไม่งอแงเลยเป็นเป็นเด็กที่แบบเก่งมากอะไรเงี้ยค่ะก็ต้องนับถือลูกเหมือนกันเพราะว่าเวลาเจาะน้ำเกลือเด็กทุกคนบางคนก็จะกรี๊ดบางคนก็จะแบบว่าดิ้นต้องล็อกอะไรเงี้ยพี่เจไม่พี่เจพี่พยาบาลบอกว่านอนไหมลูกอะไรเงี้ยไม่ครับแต่นั่งนั่งแล้วดูด้วยดูด้วยมองด้วยไม่ได้ปิดตาเขาดูเขาเห็น
อะไร ใช่ ดูเลยเหรอคุณแม่ปิดตาไหมคะไม่ได้ปิดตาเลย
แล้วเราทนดูได้ไหมครับ
เลือดเขาเลย
เรา
พ่ออะไม่ได้แต่แม่อะสตรองแม่ได้อยู่นะคะเพราะว่า
สงสารสงสาร
พ่อเขาจะแบบสงสารเขาจะไม่ค่อยชอบพาลูกไปเจาะน้ำเกลืออะไรเงี้ยค่ะแต่จุ๋ยก็จะไปแล้วก็แบบว่าหนูเก่งมากลูกอะไรเงี้ยเจ็บนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะเขาก็จะนิ่งมากแขนเขาก็จะอยู่ตรงหมอนที่พี่พยาบาลเจาะอะแล้วเขาก็จะแบบดูจนกว่าพี่พยาบาลจะเจาะเสร็จอะไรเงี้ยแต่พอเหมือนแบบเช็ดแอลกอฮอล์เขาก็จะเริ่มละเริ่มมีเริ่มร้องไห้แล้วรู้แล้วว่านี่คือวิธีการที่เข็มจะลงไปที่
อืม
เอ่อเส้นเลือดเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเริ่มแบบร้องนิดนึงแต่ว่าจะร้องไม่เยอะมากอะไรเงี้ยค่ะก็เอ่อเพื่อนเพื่อนๆที่เป็นมีลูกวัยเดียวกันเขาบอกว่าพี่เจเก่งมากอะไรเงี้ยเราก็เลยชมลูกว่านี่แบบน้าๆเขาบอกว่าหนูเก่งมากเลยนะอะไรอย่างเงี้ยพี่เจเก่งมากเลยลูกก็ให้กำลังใจลูกในวันที่เขาป่วยอะค่ะแล้วเขาก็ไม่ได้งอแงมากขนาดนั้นจริงๆต้องบอกว่าพี่เจยังไม่ใช่เป็นคนที่เด็กที่ป่วยบ่อย
ค่ะ ค่ะ อืม
ขนาดนั้นนะคะแต่ว่าเอ่อในวัยสามขวบสี่ขวบห้าขวบมันเป็นเรื่องของธรรมดาที่ เอ่อคุณหมอบอกว่ามันเป็นการของการสร้างภูมิและเด็กก็จะเริ่มเจอสภาพแวดล้อมที่มันเปลี่ยนไปไม่ได้อยู่บ้านอย่างเดียวแล้วก็จะเริ่มมีเข้ามาบ้างซึ่งเราก็เตรียมใจไว้แล้วตั้งแต่คุณหมอบอกค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วสามขวบของทุกคนก็ไม่เท่ากันเหมือนที่พีเจเจอกับน้องแอบิเกล
อ๋อ อ๋อ
หลายคนแบบสร้างเออ
พี่เกลคือจริงๆน้องน้องเกลน่าจะเกิดมีนาพี่เจเกิดพฤศจิอะค่ะแล้วก็ด้วยด้วยความที่เอ่อไซส์เด็กผู้หญิงด้วยกับเอ่ออายุที่ห่างประมาณแปดเดือนสำหรับเด็กเล็กอะค่ะอายุที่ห่างกันหลักเดือนเนี่ยก็มีผลละในในเรื่องของขนาดตัวหรือพัฒนาการต่างๆแต่ว่าเดี๋ยวอาจจะไปไล่ทันในในช่วงที่เขาโตเป็นวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งก็จุ๋ยก็ไม่ได้ไม่ได้ห่วงอะไรแล้วก็เป็นความน่ารักของเด็กๆแต่แต่ละคนอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม เคมีเวลาเขาอยู่ด้วยกันเป็นยังไงบ้างเราเห็นแบบ
แต่
เขาสนใจมาก
เด็กๆอยู่ด้วยกัน
เขาสนใจว่าพี่เกลเล่นอะไร ทำไมอันนี้มันถึงดูแปลกใหม่สำหรับเขาอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็ไม่ได้ให้เล่นหน่อยเนาะไอ้โลไอ้ล้อ
โลโลเบต
อ๋อ
โรลเลอร์เบดเขาก็มองเขาก็แบบแอบตามพี่เกลอะไรเงี้ยแต่ว่าเสียดายว่าเอ่อเวลานั้นมันแบบอยู่สั้นๆเพราะพี่เกลก็ต้องรีบกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องไปกินข้าวอะไรเงี้ยก็แต่เขาก็เวลาเขากลับมาบ้านเขาก็จะถามนะ
ค่ะ
เออแบบพี่เกลทำไมวันนี้พี่เจไม่ได้ไปสามแซบแล้วทำไมวันนี้ไม่เจอพี่เกลอะไรเงี้ยเขาก็จะพูดถึงเขาก็จะจำได้ของเขาค่ะ
ก็คือจำได้ตลอดว่าเจอกันหนึ่งครั้งคือจำ
อ๋อ ยิ่งเด็กผู้หญิงนี่คือจำได้
เออ
จำได้แล้วก็จำ
ชอบเด็กผู้หญิงมาก
จำพี่ปีใหม่ได้ด้วยครับคือวันนั้นที่ไปอัดสามแซ่บ
เออ
โอ้พี่ปีใหม่ช่วยได้ดีมาก
พี่ปีใหม่ก็มาเป็นเหมือนเป็นพี่เลี้ยง
พี่เลี้ยง
ใช
น้องอะไรเงี้ยแบบตามประกบตามดูแล
่
อืมค่ะ
น้องพี่เจตลอดเลยซึ่งแบบ
แล้วเขาฟังปีใหม่มากเลยวันนั้นใช
ใช่ ปีให่ม่บอกพี่เจไปตรงนี้นะลูกทำอันนี้นะลูกคือแบบเชื่อฟังมาก
เชื่อฟังมาก
ก็คือไม่ใช่เด็กที่แบบซนไม่ได้แบบไม่ดื้อไม่อะไรแบบ
ใช่
คือถือว่าตามวัยค่ะแล้วก็เป็นคนที่เอ่อถ้าเราเราคุยกับเขาด้วยน้ำเสียงที่คลายบัตรเฟิร์มนะ <laughs> เขาจะเข้าใจว่าแม่ต้องการให้ทำอะไรหรือว่าเขาควรต้องทำสิ่งนี้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ที่เขาจำผู้หญิงได้เยอะเหมือนกัน
ไม่คุณพ่อปลูกฝัง
คำถามล่อแหลมมาก
ไม่คือพีเจเนี่ยเขาจะเหมือนแบบเด่นมาตั้งแต่เด็กๆแล้วว่าที่แบบเหมือนรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบพี่คนนี้น่ารักพี่คนนี้อะไรอย่างเงี้ยไปร้านเอ่อไอศครีมก็แบบว่าร้านพี่คนสวยอะไรเงี้ยจะชอบมีแบบต่อท้ายอะไรแบบเนี้ย
เขาจะความจำดี
เออ
แล้วใครแต่งตัวสวยแต่งตัวโป๊อะไรเขารู้หมด
ครับ
ใช่ถ้าสมมติว่าเออพี่ช่างแต่งหน้าที่มาแต่งให้อยู่ประจำอย่างเงี้ยถ้าพี่เอ๋เนี่ยแต่งตัวโป๊มาเขาก็จะแบบว่าเขินไม่อยากจะแบบเห็น
อื
เออต้องบอกว่าต้องต้องใส่เสื้อผ้าที่มิดชิดมานะอะไรอย่างเงี้ยไม่งั้นเขาจะเขินมาก
ม
หรือแม้แต่เพื่อนคุณจุ๋ยมาบ้านเงี้ยครับก็คือใส่สูทมาแต่ข้างในเป็นเสื้อกล้ามแล้วก็ถอดออกอะไรเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
เพราะร้อนอ่ะ
พีเจเขาก็จะบอกว่า ต้องใส่สูทด้วยนะมันโป๊อะไรเงี้ย
อ๋อ
ใช่ก็จะดูแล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 
ดูแลดูแล
เออ
เออ
ตอนนี้มีอะไรที่แบบเขาสนใจเป็นพิเศษไหมคะสำหรับตัวพีเจเองแบบชอบอันนี้นะชอบแบบมากเลยอะไรเงี้ย
บาสเกตบอลคือ เขาเลี้ยงลูกบาสได้คือจุ๋ยก็เลยสนับสนุนด้วยการซื้อลูกบาสที่เป็นขนาดเล็กของเด็กอะไรเงี้ยค่ะคือพ่อพยายามแบบฟุตบอลลูกฟุตบอล
อืม
ฟุตบอลผมมีประมาณห้าลูกอ่ะ
อะไรเงี้ย
แต่ว่าสนใจ
<laughs>
มีทุกไซส์เลยนะ
บาส
เออ
ไซส์เล็กไซส์เบอร์สี่ไซส์เบอร์ห้า ข้างหลังบ้านมีสนามหญ้าเทียมมีโกลฟุตบอล
เออ
ไม่เคยแตะเลย แม่จับจุดถูกลูกบาสลูกเดียวจบเลย
เออ
ใช่เขาชอบก็คือถามเขาว่าชอบระหว่างบอลกับเอ่อฟุตบอลกับบาสชอบอะไรมากกว่ากันเขาก็ชอบบาส
ทุก ทุกทุกวันนี้ชุดบอลสองชุดชุดบาสกี่ชุด
ชุดบาสเพียบเลย คือเวลาอาบน้ำเขาก็จะบอกว่าอยากใส่ชุดบาสชุดบาสแล้วเขาก็จะไปอยู่ คือบ้านจุ๋ยเนี่ยมันจะมีโซนที่มันจะเป็นพื้นที่เป็นกระเบื้องที่จะพอแบบเลี้ยงลูกบาสได้
อืมอืม
เขาก็จะไปโซนนั้นเพื่อเขาจะหัดเลี้ยงของเขา เออในวัยสามขวบ
จะมีซื้อจะมีซื้อแป้นบาสมาให้เขาเลยไหมแป้นบาส
มี
มีมีแป้นบา
มีแล้วด้วย
เล็กๆใช่
สเล็กๆ
แล้วในหมู่บ้านจริงๆก็มีสนามบาสอะไรเงี้ย ก็พาเขาไปเรียนรู้
อ๋อ
แต่ว่าสนามบาสผู้ใหญ่มันจะสูงนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือเห็นแววก็น่าจะเป็น ถ้าเป็นเรื่องกีฬาก็คงเป็นบาสเอ่อบาสเกตบอล ถ้าเป็นเรื่องภาษาชอบภาษาจีนอะไรเงี้ยค่ะ ชอบร้องเพลงประมาณนี้
อ่ะยังมามาที่ลูกคนเล็กมาวันนี้ก็มางานครั้งแรกเลยออกงานมาครั้งแรกเป็นไงบ้างความรู้สึก
อืม อืม
เขาก็ไม่งอแงนะเขาทำได้
เขาทำได้ดีไหม
ทำได้ดี
ดีทำได้ดีเขาทำได้ดี
ทำได้ดี
ดูเขาชอบเล่นกับคนนะคะ
เออไม่ตื่นคนไม่แบบ
ภูมิใจมาก ไม่ตื่นคนเลยใช่ไหมเมื่อกี้แอบเล่นแล้วใช่ไหมเห็นหน้าลุง
แอบเล่นแอบเล่น
เล่น
เห็นหน้าลุงออฟแล้วไม่ร้องนี่ถือว่าเยี่ยมแล้วใช่ป่ะ
ดี
ใช่ไหม
เออมีไม่งองแงเลยคือบีบมาตรงตามบีบมาแอบบีบเขาก่อนไหม
เออ
จริงๆแล้วว่าถ้าตอนนี้มันบ่ายสามสิบห้าเขาอะจริงๆเข้านอนบ่ายสองครึ่งอันเนี้ยเขา
เออ
คัดเวลามาให้เยอะเหมือนกันนะ
อืม
แล้วก็ไม่ได้แบบงอแงเหมือนขั้นแบบเบอร์แรงอะไรอย่างเงี้ยก็ก็แค่แบบเอออาจจะรู้แล้วว่าเนี่ยถึงเวลานอนเขาอาจจะแบบเหมือนอยากให้อุ้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าไม่มีงอแงไม่ร้องไม่อะไรอย่างเงี้ยเลยอะค่ะ ไม่กรีดกรารไม่โวยวายยอดเยี่ยมลูก
ทำได้ดี
ช่วยช่วยกันช่วยช่วยกัน
ทำได้ดีในงานแรก
ช่วยช่วยกันหาค่าเทอม ค่ะ มีอะไรอีกไหมคะ
มีแล้วพอแล้วโอเคไหม ได้แล้วโอเคค่ะ
โอเคขอบคุณ
โอเค
คร
ค่ะ
เรียบร้อยขอบคุณ
ับ
ขอบคุณค่ะทำไมมีพี่ออฟถามอยู่คนเดียว